สักวันหนึ่ง ฉันเองก็รู้ว่าฉันจะไม่เหลือใครเพราะว่าเธอ นั้นไปแสนไกล ไกลเกินจะย้อนมา ทุกทุกสิ่ง ที่ทำครั้งนี้แค่เพียงต้องการให้กลับมาหา แม้ร้องไห้จนหมดน้ำตา ก็คงต้องลาจากกันแต่ถ้าวันหนึ่ง เธอมองย้อนมา โปรดจงรู้ว่ามี คนคนนี้แค่เพียงจะบอก เธอได้โปรดรับฟัง จะเป็นเธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมและพร้อมให้เธอได้ทุกอย่างยอมทนอ้างว้าง ยอมจะอยู่ตรงนี้ มีแค่เธอเท่านั้นแค่เธอคนเดียวที่จะได้ทั้งใจที่ฉันมี เพราะรักของฉันนั้นมันมี เก็บไว้ ให้เพียงแค่เธอ แต่ถ้าวันหนึ่ง เธอมองย้อนมาได้โปรดจงรู้ว่ามี คนคนนี้แค่เพียงจะบอก เธอได้โปรดรับฟัง จะเป็นเธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมและพร้อมให้เธอได้ทุกอย่างยอมทนอ้างว้าง ยอมจะอยู่ตรงนี้ มีแค่เธอเท่านั้นแค่เธอคนเดียวที่จะได้ทั้งใจที่ฉันมี เพราะรักของฉันนั้นมันมี เก็บไว้ ให้เพียงแค่เธอ หากสิ่ง ที่เจอไม่เป็นดังหวัง หากคนที่เจอไม่เป็นอย่างฝัน ฉัน อยู่ตรงนี้ รอ อยู่ตรงนี้ และอยากให้เธอได้รู้ว่ายังมีฉัน รักเธอเสมอ จะเป็นเธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมและพร้อมให้เธอได้ทุกทุกอย่างยอมทนนางวาง ยอมจะอยู่ตรงนี้ มีแค่เธอเท่านั้นแค่เธอคนเดียวที่จะได้ทั้งใจที่ฉันมี เพราะรักของฉันนั้นมันมี มีไว้ให้เธอ แค่เธอคนเดียว
โอ้โห
สุดยอดมากครับ
โอ้โหไพเราะมากเลยอ่ะซึ้งมากเลยอ่ะ
น้องฟรี
ที่สุด
มัน
เคยฟังอยู่แล้วไหมเพลงนี้เคยฟังมาหรือครั้งแรก
เอาจริงๆผมคือเคยฟังครั้งแรก
อ่
จริง
แล้ว
า
มาก
ฟังครั้งแรกแบบสดๆด้วย
โอ้โห
สุดยอดมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ภูมิใจมากภูมิใจมาก
คือ ผมว่า ลูกชายผมเก่งขนาดนี้เลยเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> คือเราเติบโตกันมาตั้งแต่ตอนเนาะตั้งแต่ซีรีส์เรื่องแรกเลย
ใช่ใช่
นะฮะ นี่วันนี้ขอบคุณน้องฟอร์ดด้วยที่ให้เกียรติมานะครับผมแล้วก็กลายเป็นศิลปินอีกหนึ่งท่านที่แบบเต็มตัวแล้วพูดถึงผลงานเพลงนี้ก่อน
ครับผม ใช่ ผลงาน
เออ
จริงๆต้องขอบคุณพี่โก้ครับเรียกว่าเป็นอาจารย์
ฮะ
อาจารย์ที่ทำให้เพลงเพลงนี้ของผมเกิดขึ้นได้เพราะผมมาแต่งเองเสร็จผมก็เข้าไปหาพี่โก้เลยพี่โก้ช่วยเรียบเรียงช่วยแบบเติมแต่งให้ทั้งหมดทั้งมวลเพราะพี่โก้เลยครับ
ฮะ อืม อืม
เราให้น้องฟรีฟังไหม
เพลงนี้ถึงสำเร็จได้
ครับ
เผาไหม
อันนิดนึงก็ได้ฮะ
คือ <laughs> พี่อะทำเพลงมา สองร้อยเพลงอะอย่างต่ำอะนะ
<laughs> ฮะ ฮะ
มานั่งทำเพลงให้ฟอร์ดพี่ก็พยายาม เออฟอร์ดเขาจะมีไอเดียของเขามาเขาจะมีมาท่อนนี้พี่ต้องเป็นอย่างนี้นี่
อืม
เขาจะมีทำนองมีมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพี่ก็ใส่คอร์ดใช่ไหมพี่ก็จะพยายาม
ครับ ครับ
lead ให้ฟอร์ด มาทางพี่โก้ให้
อ่า
ให้แบบเฮ้ยน่าจะเป็นประมาณนี้นะอะไรเงี้ย
อืม
จนท้ายที่สุด พอเพลงออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อย มันไม่ใช่ทางพี่โก้มันไปอีกทางหนึ่งเป็นทางของเขาจริงๆเป็นทางของเขาเลยคือฟอร์ดมั่นใจในในสิ่งนี้มากแล้ว
อ่า <laughs> ของเขาจริงๆอืม
แล้วมันก็เกิดขึ้นได้แบบตัวฟอร์ดจริง ๆ เลย
นี
เลิศมาก
่
เลิศมาก
นี่คือฟังแล้วคือเป็นตัวเขาจริง ๆ เลยนะฮะ
เขาเลยเขาเลย
คือพอเอ่ยไปเรื่องมาเฮ้ย ใช่ อันนี้คือน้อง
ใช่เลย
นะฮะ ซึ่งเชื่อว่าแฟน ๆ ก็รับทราบได้ถึงความเป็นแบบนี้เหมือนกันเอ่อเชื่อว่าหลาย
ครับ
ๆ ที่น่าจะทราบอยู่แล้วว่าเฮ้ย ที่ไปที่มาของเพลงนี้มันเริ่มมายังไงอะลูก
จริงๆเพลงเพลงนี้เป็นเป็นผมตั้งใจจะทำตั้งแต่ตอนงานวันเกิดปีแรกของผมครับ
อ่า
ตั้งแต่ประมาณ สอง ปีที่แล้วสาม ปีที่แล้ว
อือฮึ
แต่แบบ
อืม
อยากเอามาร้องในงานวันเกิดตัวเอง
อา
แล้วปีนั้นวงทาเคชิแบนด์กับพี่โก้มาเป็น guest ในงาน
อะฮะ
ใช
อ
ด้วย
่ใช่
า
แต่ก็ไม่สำเร็จในปีนั้นอะไรเงี้ยก็โอเคทำมาเรื่อยๆจนปีเนี้ยเพิ่งเสร็จ
<laughs> เออ อืม อา
แล้วก็เพิ่งได้ปล่อย
เริ่มปล่อย
ใช่ใช่
แล้วก็เห็นว่าจะมีข่าวดีเร็ว ๆ นี้ด้วย
ใช่ก็
เออ
มันเริ่มจากงานวันเกิดปีแรกก็คือ
ครับ
For the Ocean
ครับ
ปีนี้ปีที่สองเป็น The FortFTS Show
ครับ
ปีนี้อ่า Fantastic Feel Fest
เออ
อ่าเป็นลูกทุ่งแบบบอดเวย์
โอ้โห
โอ้โฮ แน่นอนว่า guest ข้าง ๆ ก็น่าจะเป็น
โอ้โห
guest อยู่แล้ว
ขอขอไปด้วยได้
ครั้งแรก
หรือเปล่า
ไหม ถ้าถ้าลูกทุ่งบอร์ดเวย์แจ๊สแจ๊สหน่อย
อ่า
<laughs> นี่
อะบอร์ดเวย์กับแจ๊สมัน musical นะคล้ายๆ
อ่
อ
กัน
า
า
พี่ต้องเป่า
นั่นน่ะสิ
เพราะพี่มีไอเดียเรื่องนี้มากเลยชอบ
อื
นี่
ชอบ
ม
นั่นไง
อีกหนึ่ง guest ที่น่าสนใจ
อีกหนึ่ง guest ที่น่าสนใจ
แหม
เออ
และครั้งนี้เรามี guest หลายท่านมากที่เป็นผู้ใหญ่ในวงการ
ครับ อืม
เพราะเราเป็นลูกทุ่งไงเราต้อง
ใช่ไหม
เราก็อยากเราพยายามทำลูกทุ่งครั้งนี้ให้มันให้มันแปลกใหม่ ให้มันร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น
อืม เออ ให้มันมีความอินเตอร์เข้าไป
ใช่
เพิ่มขึ้น โอ้โฮไอเดียดีมาก
ครับผม
ยังไงครับผม จะได้เห็นกันเมื่อไหร่ยังไง แฟน ๆ จะชมยังไงบ้าง
ครับผมก็ตอนนี้ครับสาสามารถเตรียมรอกดบัตรได้ครับทุกคน ยี่สิบสี่ ตุลานี้นะครับ ก็มีบัตรกดได้ สอง ที่
อืม
ที่แรกที่เว็บ kickstar dot com ครับเป็นเว็บของค่ายผมเอง
อืม อา
อีกเว็บหนึ่งก็จะเป็น Event Pop ครับก็เป็นบัตรที่เหลือก็สามารถกดใน
ครับ
Event Pop ได้ครับ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง
อา
Kickstar Official ทุกแพลตฟอร์มครับ
เออ
โอ้โหหล่อเลย
พี่โก้แต่นอกจากจะเก่งเรื่องของงานเพลงแล้วเนี่ย
ครับผม
ที่เขาโด่งดังมาจากซีรีส์
ใช
แฟน ๆ ถาม่ แน่นอนว่า
ใช่
เมื่อไหร่คิดถึงกันแล้ว ปีที่แล้วคือรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดไปแล้ว
ใช่แล้ว
นี่สด
โอ้โห
ๆ เลย เพิ่งรับปีที่แล้วเลยฮะ
นี่ จริงมากฟอร์ดไม่บอกพี่เลย
จริงครับ
เจอกันแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยบอกว่าทำอะไรบ้าง
<laughs> อืม
แต่ว่าเขาเป็นคนใจเย็นมาก
ใช่
ครับ
แล้วค่อยๆทำค่อยๆตามฝันแล้วไม่เคย ไม่เคยทิ้งฝัน
ครับ อืม
สมควรแล้ว like เขาเรียกรางรางวัลนี้นะคมชัดลึกอวอร์ดโอ้โห
รางวัล คมชัดลึกอวอร์ดใช่ อะ ยังไงปีหน้าลูกประชาสัมพันธ์หน่อยลูก
ก็จริงๆช่วงนี้จันทร์อังคารพุธเนี่ยเป็นคิวถ่ายซีรีส์ครับ
อ๋อ เริ่มถ่ายกันแล้ว
ใช่ ถ่ายแล้วตอนนี้
อา
ไปประมาณคิวที่ สี่ ที่ ห้า แล้วครับใช่ก็คิดว่ามกรานี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดได้ชมแน่นอนครับเรื่องใหม่ของผมเอง
อืม เอ อ อาเอา
เปิดไตรมาสเลย
อา ฟอร์ดพีทเตรียมตัวเลย
เตรียมตัวเลย เปิดศักราช
เออ
เปิดศักราชใหม่ด้วยซีรีส์ของ
อืม
ฟอร์ด พีท